บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนสตรีทแฟชั่น
เฮ้ย
โอ้โห
มีอะไรกันเนี่ยวันนี้
อ๋อ คึกคักผิดปกติ
เฮ้ย
มีอะไรกันครับเฮียวันนี้
อ๋อเขามาเช่าที่ถ่ายแบบ
แล้วใครมาถ่ายเฮีย
นู่นน่ะยืนนั่นน่ะ
เฮียครับ
ครับ
วันนี้ผมต้องขอกราบขอบคุณเฮียมากเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยเดี๋ยวเสียง คุ้นมากเลยฮะ
ใครนะ ใครนะ
เอ้ย
เฮ้ยพี่ พี่คนนี้วันนี้พี่เจอจริงพี่เนี่ยที่จอดรถไม่เป็นที่เป็นทางไง ใช่จริงด้วย
เอาคนผิดแล้ว
ไม่ใช่
ใครอะ
ช่างภาพมือหนึ่งของเมืองไทย
พี่อะไรนะ
เขาคือพี่เล็กอนาถ
โอ้ยนี่ สวิกมึงดังมากไปแล้ว
โอ้ยเจ๋งว่ะ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย พี่
เฮียครับ
อะไรครับ
วันนี้อาจจะขอใช้พื้นที่คิดเท่าไหร่บอกมาเลย
เจ๋งว่ะ
ตามบาย
ถ้าไม่ได้ร้านเฮียเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายร้านแล้วที่ผมไปขอสถานที่เขาไม่ให้ครับ
ตามบาย
ไม่พูดอื่นเลย
ตามบาย
สบายเนอะ
ตามบายไง
พี่เล็กอนาถ
เดี๋ยววาง
ได้ครับ
เลยดี
คือ นั่งก่อนดีกว่าพี่
อะไรเนาะ
ดีใจว่ะพี่เล็กอนาถฮะคือผมกับเพื่อนนะฮะ
ตรงไหนไม่ถูกใจจัดได้เลยนะ
อยากจะขอนั่งดูงานพี่ด้วยฮะ ได้ไหมครับพี่
ได้ไม่ใช่ปัญหา
ได้ป่ะ ชอบพี่ว่ะ เก่งพี่เก่งว่ะ
แล้วถ้า
ไม่เป็นไรคุยอย่างนี้ดีกว่าพี่สบายใจดี
พี่ทำเหมือนขยะแขยงอ่ะ
ว้าย ไม่กล้าแตะบอกตรง กลัวจะเปื่อยติดมือ
นั่งดูนั่งดูเฉย
เอ้ยคือผมขอนั่งดูด้วยคนนะพี่นะ
ดูเลยตามสบาย
แต่ต้องถามพี่เลยว่าคอนเซปต์ในการถ่ายแบบในวันนี้คอนเซปต์ประมาณไหนครับพี่
คือจะบอกว่าคอนเซ็ปต์ที่จะมาถ่ายวันนี้นะเป็นคอนเซ็ปต์แบบ street ขึ้นปก
street ที่แปลว่าถนน
ถูก
อ๋อ
เพราะก่อนหน้านี้พี่เคยไปถ่ายมาแล้ว
ถ่ายที่ไหนฮะ
ถ่ายบนถนนเลย
บนถนนเลยเหรอพี่
เป็นนางแบบที่กำลังถ่ายแบบข้ามถนนแต่นางแบบไม่ดูไงไม่ดูตาม้าตาเรือ เดินข้าม รถ10 ล้อชนตาย ตายคาที่
พี่ตลกว่ะ
มันมึงมาชนอ่ะ เนาะ
ผมชอบพี่
กูไม่ชอบมึง
ถ่ายบนถนน
แล้วนางแบบพี่อ่ะใครมามั่งอะครับ
นางแบบจากรายการ The Fab
อุ้ยรายการดัง
มากับคุณลูกเกด
คุณลูกเกดมา
คุณลูกเกดมาครับ
แล้วคุณคิดหอระฆังอะฮะ
คุณตลกนะ
นางแบบมายังครับ
เดี๋ยวน้องแบบก็มาแล้วฮะอีกแป๊บนึงเดี๋ยวดูเฟรมดูให้ดีเลย
ครับผม
นะฮะ
เอามุมนี้นะฮะ
แขนง
อะไรอะ
เดี๋ยวรถจอดแล้วเดี๋ยวทีมงานไปดูพี่ลูกเกดด้วย
ได้ครับได้ครับ
พี่เล็กค่ะ
เฮ้ย
มาแล้วครับพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกเกด
เกดพาน้องมาแล้วค่ะ
มาตรงนี้โอ้โห
พี่ลูกเกดเหรอฮะ
คุณลูกเกดฮะ
ไปฉีดโบท็อกซ์มาไหมครับพี่
ทำไมคะ
ทำไมบวมเป่งเลยครับผม
เอาเกดทานเยอะนิดนึงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ diet เท่าไหร่
อ๋อ
เกดก็เลยแบบ ดูอ้วนจริงๆดู ไม่เป็นคนที่แบบ slim นิดนึงค่ะ วันนี้เกดพาน้องมาแล้วค่ะ
เดอะแฟบ
ถูกต้อง
นี่จะบอกเอาน้องมาแล้วเหรอ
เอามาแล้ว
เอ้ย
ไหนเอาน้องออกมาเลย
เอาหนูออกมาสิคะน้องขี้อายนิดนึงค่ะ
น้องขี้อาย
ไปไหนล่ะ หนู เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะอะไรอะไรเลยเกดมึงฟังไปเลยพี่ตกใจอะไร
ตัวอะไรอะ
อ๋อเด็กในทีมของเกดเองค่ะ
อันนี้เด็กในทีมหรือแม่ของเด็กในทีม
ไปหวัดดีพี่เล็กเขาก่อนแล้วลูก
ผมไม่เป็นไรไหว้ไกลก็ได้ผมรับไหว้ได้นะ
สวยไหมคะ
มีอะไรก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะเด็กใหม่
เป็นลูกครึ่งด้วยนะคะ
นี่ก็ทำอย่างเงี้ยลูกถึงได้เป็นตัวอย่าง
โอ้หนูอายอยู่นะ
น้องภูตอนโต
แล้วเทรนน้องมาดีหรือเปล่า
เทรนอย่างดีเลยค่ะอย่างที่เล็กอยากได้เลย
ลิ้นไปคายลิ้นทิ้งไป
เกดเป็นลูกครึ่งพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
โโอเคเดี๋ยวเราจัดเต็ม
อเคไหมคะ
จำได้แล้ว
จำได้ไหมคะน้องของเกดเอง
หนังสือ
อะไรคะ
ดิฉัน
ใช่เลย
ดิฉันไหนอะ
ดิฉันไม่ใช่มนุษย์
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราทานกันเลยดีกว่า มา
เฮ้ยมานั่งมานั่งมานั่ง
น้องดูได้นะแต่อย่าแซวอย่าอะไรนะ
ทำไมคะ
ได้ ผมคุณไม่กล้าจะแซวเลยเหรอพี่ ถ้าพี่หักมุกแบบนี้
นั่งดูเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอาแบบว่าเอาโพสแบบว่ากับร้าน
กับร้าน
มันจะเป็นปกแบบว่าเดี๋ยวพวกไปตามร้านอาหารด้วย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวโพสกับร้าน
ก๋วยจี้หนูต้องยิ้มเยอะๆลูก ก๋วยจี้
คุณชื่ออะไรนะ
ก๋วยจี้
โอ้เพิ่งรู้เมื่อกี้ ก๋วยจี้
ก๋วยจี้หนูต้องยิ้มเยอะๆเลยให้แบบ strong ที่สุดอย่างที่พี่เกดเคยสอนหนูเอาไว้ยิ้มเยอะๆให้ strong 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 มากๆเลย
ตรงนี้นะคะ
ตรงนั้นระวังไฟด้วยลูก ต้องมีอุปกรณ์ไหมคะ ถั่วฝักยาว อะไรทำไมเอามาเส้นเดียวเองล่ะ
เอานี่มาแซมอีก
นี่เหมือนให้อาหารวัวอาหารควายเหมือนกันนะคะเนี่ย
มองกล้อง
ยิ้มยิ้มค่ะ
เดี๋ยวไปหนึ่งครับไปหนึ่งฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่ครบเหรอ
ยิ้มไปฮะ ดูตัวอย่าง
เก่งจังเลยพี่บอล
เป็นผู้หญิงจะทำได้เหรอเปลี่ยนอันอื่นได้ไหม หนูถืออย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ถือแล้วโพสดีกว่าค่ะให้ความสตรอง
ทำท่าเหมือนจะกินเหมือนจะกัดเหมือนจะ
ทำท่ามันจะกัดโอ้รู
เหมือนจะกัดเหมือนจะกิน
ป
พี่ทำอะไรเนี่ย ไอ้น้อง
มันเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคะ
ลวนลามนางแบบอ่ะพี่ไม่ดูแลกองถ่ายเลยอ่ะ
เออ คือตกใจมากเลยอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยน้องดูเพื่อนน้องด้วยนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ถ้าจะดูดีๆอ่ะมันลวนลามนางแบบพี่
เออ
นะ
อยู่เฉยได้เม่น
โอเคนะครับ
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวโพส
สตรองสตรอง
รอง
ค่ะค่ะเออ
อย่างนี้ได้ไหมพี่
ดีดี
ช้อนถ่ายช้อนถ่ายช้อนถ่ายช้อน ถ่ายช้อน
หมดแล้วชื่อเสียงที่สะสมมา
เออ
หมดกับนางแบบเนี่ย อันนี้ไม่สวยเหรอ หรือว่าจะพลาด
คุณลูกเกด
ค่ะ
เราโพสให้น้องเขาดูหน่อยโพสให้น้องเขาดูหน่อย
คุยจีเดี๋ยวเอาเหมือนที่พี่เคยสอนโพสเยอะๆอย่างนี้
จ้ะ ได้จ้ะได้จ้ะ
คุณลูกเกดเดี๋ยวคุณลูกเกดทำอย่างนี้นะอย่างนี้จับอย่างนี้แล้ว ลองดู ลองดูลองดู เขย่าเขย่าโกงด้วย โอเค
แล้ว
พี่ครับไม่ใช่ลูกเกดเป็นนางแบบ
โอเคโอเคโอเค
ไม่
แต่ผมว่าเดี๋ยวนางแบบเนี่ยโอเคแล้วโพสท่าไอ้น้องน้องน้อง
ครับ
น้องสองคนว่างไหมน้องเคยผ่านกองไหนมาก่อนเปล่า
ผมเคยผ่านกองมาครับผม
ที่ไหนกองไหน
กองขยะครับผม เข้างานเลยดีกว่าพี่
เฮ้ยขอบคุณมากเลยพี่แล้วพวกผมต้องทำไงบ้างครับพี่
เข้างานเลยดีกว่ามาโทษทีพี่
เดี๋ยวพี่เอาหนูคนเดียวไม่เอาคนนี้ได้ไหม
ผมพี่ผมถ่ายด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณนอนหน้ากับพื้นดินอนราบกับพื้น
นอนเลยนะ
นอนราบกับพื้นนอนราบเลยนอนราบกับพื้น นอนราบ
นอนราบกับพื้น
นอนราบกับพื้นเลย
ครับพี่
นอนราบกับพื้น
แล้วไงต่อคะ
นอนโอเค
โอเคเป๊ะอะ
ทำอะไรอะไรอะไรทำอะไรทำอะไร
โพสท่าไงพี่ถ่ายแบบไง
ยอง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 ลงยองยองลงโอเคยองยองเงยหน้าขึ้น โอเค เดี๋ยวคุณโทษนะ หันหน้าใกล้ๆกันหน่อย
พี่ครับ
ครับผม
เหมือนผมกำลังมองหน้าศพอยู่อะพี่
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เฮีย เดี๋ยวเฮียรบกวนหน่อยยืนบนนี้นั่งบนนี้ นั่งบนนี้เลยขึ้นไปนั่ง นั่งอย่างนี้ แบบนี้ โอเคสวย
เลิศอ่ะ
เดี๋ยว เอามือทำอย่างนี้อีกมือทำอย่างนี้หมุน หมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย โอเคครับนางแบบพร้อม
พร้อม
โอเค
มา
นะคะ
นี่มึงเล่นไงเนี่ยฮะ ไปถ่ายที่อื่นเลย กูไม่เอาแล้วตังค์เติมไปจะถ่ายกี่ไป
แล้วนางแบบผมมาเนี่ยคุณลูกแกก็มาเนี่ย
ลูกโกลูกเกดอะไรไม่สนใจหรอกไป
ยังไม่ได้สักภาพเลย
ไปเลย ออกไป เอา
กำลังไป
ไม่ไปอีกเหรอ
สาวกระโปรงอยู่ค่ะกำลังจะไปแล้วค่ะ
ไป
ค่ะค่ะค่ะ